จอใหญ่ขึ้นน้ำหนักเบาขึ้นค่ะ ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้าง วันนี้ไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ
Give you a good time. Give you a good.
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเอง รายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่เพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดนั่นเอง ไม่ได้พูดสโลแกนมานานเพราะมันยาวไง วันนี้อยู่กับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี นี่ก่อนจะไป เอ เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะเรามีเรื่องเล่าให้ฟัง คือเมื่อปีที่แล้วคุณ เอ เจ็ดสอง มันออกใช่ป่ะ แล้วคราวนี้เราเนี่ยก็พยายามไปหามือถือคุณแม่ อันนี้พูดจริงใครจำนดุจได้ที่ห้างแถวแถววงเวียนใหญ่มีห้างเดียวใหญ่ๆเลยนะริมน้ำนะห้างนั่นแหละไอคอนสยามมาพูดตรงๆเลย คือนดุจไปเดินหาทั้งไอคอนสยาม ถ้าใครเป็นพนักงานวันนั้นมา confirm ได้เลยว่าเรื่องจริง เราตามหา เอ เจ็ดสอง คือหาอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันหาไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขายดีมากจนแบบอะไรกันเนี่ย เราก็ไม่เชื่อว่าเออมันจะขายดีแบบไม่สามารถหาของได้เลยจริงๆ ปีนี้เนี่ยมันมาถึง เอ เจ็ดสาม ห้า จี แล้วเนี่ยเราอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครแบบอยากได้จอใหญ่ๆของ Samsung หน่อยนะ คุณรีบซื้อเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะแบบขายดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่ล่าสุดเพื่อนได้ดูทักมาแหมมันเป็นเรื่องของ privacy นะความเป็นส่วนตัว คือเพื่อนได้ดูเพื่อนทักมาแกใช้ Note สิบ Plus อยู่แล้วแกตอนนี้แกบอกแกไป trade in เออ trade in ก็คือเปลี่ยนอะเปลี่ยนเอาเครื่องเก่าไปเปลี่ยนอะเออแล้วลดราคาลงมาเยอะมากนะคะแล้วบอกว่าเออเปลี่ยนจาก Note สิบ Plus เนี่ยมาเป็น เอ เจ็ดสาม เขามาถามดูว่าเฮ้ย work หรือเปล่า เรามาดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าเพื่อนได้ดูจะตัดสินใจถูกหรือไม่ วันนี้เรามารีวิวกันแบบเต็มๆค่ะ Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
วันนี้เรามากันโทนฟ้าทั้งหมดเลยนะคะเราอยากจะบอกกับทุกคนให้ทราบเอาไว้นะคะว่า Samsung เนี่ยหลังๆมานี้นะคะมือถือเนี่ยได้รับการยอมรับดีขึ้นมากเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะซีรีส์ A เนี่ยขายดีกันแบบว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียว เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องกักเกิกอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะคะสเปคเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะแล้วก็ตัวการออกแบบดีไซน์ก็สวยด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันแบบเต็มๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างไปดูกันสำหรับรุ่นนี้นะผู้ชม Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี นั้นสำหรับสีนะคะเราได้มาเป็น Awesome Mint นะคะก็จะเป็นสีออกเขียวๆลักษณะการออกแบบดีไซน์เนี่ยก็คือมาแนวเดียวกับ เอ ห้าสาม นั่นแหละแล้วก็มีความเงาเงานิดๆนะคะยังอยู่ในรูปแบบของ Minimalist อยู่หรือว่าน้อยแต่มากนั่นเองมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบามากๆค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกรัมดีจริงๆหน้าจอใหญ่โตมโหฬารนะคุณผู้ชมอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็นจอแบบ Full เอช ดี Plus Super AMOLED Display นะคะ ยี่สิบต่อเก้า มีค่า พี พี ไอ อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ และ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ adaptive ด้วยปรับได้ตั้งแต่ สิบ เฮิรตซ์ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นั้นเป็นของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะคะ นี่คือชิปเซ็ตที่หลายๆคนทวินหามากที่สุด เพราะมันแรงจัดมากๆ แล้วก็ใครที่แบบเล่นเกมแล้วก็รอบนี้จอใหญ่ด้วย แล้วก็เล่นเกมได้ดีด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะคะ ให้หน่วยความจำมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด นะคะ แล้วก็เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสอง One ยู ไอ เวอร์ชันสี่จุดหนึ่ง แล้วก็กล้องหน้านั้นมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังนั้นมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อม โอ ไอ เอส กันสั่นคุณพระคุณเจ้า ตัวต่อมานะคะเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้าน Depth ห้า ล้าน แล้วก็ Macro เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้จะเห็นเลยว่าเซ็นเซอร์หลักเนี่ยความละเอียดเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยจาก หกสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยแปด นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นั้นอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ยู เอส บี Type C เวอร์ชันสองจุดศูนย์ และไม่รองรับการชาร์จไร้สายนะคะ มี เอ็น เอฟ ซี เนี่ยให้กับเราอีกด้วย นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้ยังรองรับ ไอ พี rating เหมือนเดิมนะคะ กันน้ำได้นะคะ อยู่ที่ ไอ พี rating หกสิบเจ็ด นั่นเอง จริงๆต้องเรียกว่าทนน้ำแหละ ติดปากคำว่ากันน้ำเหลือเกินปะโท Promotion นะคุณผู้ชมใครที่อยากจะซื้อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเปิดราคามาแล้วที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรีไปเลยนะคะ ต่อแรกเนี่ยคือ Galaxy Buds Live นะคะ ต่อที่สองนะคุณผู้ชมผ่อนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนาน สิบห้า เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ปี หกห้า นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ samsung dot com แล้วก็ Samsung Experience Store นั่นเองนะคะ ทั่วประเทศเลยถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของราคานะคะ ราคาเนี่ยจะสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง เอ เจ็ดสิบสอง เนี่ยระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าตัวสเปคที่ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะมากๆ เริ่มจากตัวของชิปเซ็ตนะคุณผู้ชม รอบนี้นะคะในตัวของชิปเซ็ตเนี่ย Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนนั้นเรียกร้องมามากที่สุดนะคะ รองรับ ห้าจี เล่นเกมได้ในระดับสูงมากๆนะคะ ถึงเกือบสูงสุดเลย แล้วก็ยังสามารถใช้งานต่างๆได้อย่างลื่นไหลมากๆ นี่คือจุดเด่นของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เลย ใครที่ต้องการแนวเล่นเกมแบบที่ดูแล้วแบบเออมันเล่นแล้วมันดีเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะทำได้ดีแน่นอน แต่ว่าปัญหาของ เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ยก็ยังคงเหมือนกันทั่วๆไปนะคะ ก็คือในเรื่องของความร้อนเนี่ยที่จะค่อนข้างออกมาชัดเจนนิดนึงนะคะ เวลาที่เราก็จะมาพร้อมกับความร้อนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ Spider-Man นะ มันคือ ซี พี ยู นะ ขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องของเกมนะคะ นี่คือ Seven Knights สอง นะคะ เป็นเกมที่มีกราฟิกแบบโหดมาก ซึ่งใครที่เล่นเกมมือถือเนี่ยก็จะรู้กิตติศัพท์ของเกมนี้เลยนะคะว่าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ตัว Snap เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ช้าเลยนะคะ สามารถรันเกมได้ในระดับที่น่าพอใจมากๆ ลื่นไหลนะคะ แต่ก็จะมีความร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับตัวเก่าเนี่ยที่เป็น เจ็ดสองศูนย์ เนี่ย โอ้โห ตัวนี้มันต่างกันเยอะมากนะ ความแรงนี่ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลย แล้วก็เป็นชิปเซ็ตที่คนส่วนใหญ่เนี่ยโหวตว่าเป็นชิปเซ็ตที่มีคุณภาพน่าพึงพอใจมากนะคะสำหรับ เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ย แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่เรื่องของความร้อนอย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่ามันก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดอะไร นี่น่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดแปด ที่ ถือว่าใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างยาวนานมากที่สุดตัวหนึ่งที่เราเคยใช้มา แล้วก็ตัวความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนเวอร์วังเหมือนตัวอื่นด้วยเช่นกันค่ะ ถือว่าในเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยก็ทำมาได้ดีเช่นกัน ดังนั้นใครที่อยากจะเน้นเกมหน่อยเนี่ยเราคิดว่าตัว Galaxy A เจ็ดสาม ห้าจี ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะคะ เมื่อรวมกับองค์ประกอบอื่นๆด้วยค่ะ ไปดูเรื่องอื่นกัน คราวนี้เนี่ยมาถึงตัวของการใช้แบตเตอรี่บ้างนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเทียบกันกับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยตัวนี้เราใช้มือถือหลักเครื่องหนึ่งอยู่ ที่ชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะคะ ผลคือพวกนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยลงมาในระดับที่ค่อนข้างเร็วนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เร็วมากมายหรอก แต่ Samsung เนี่ยรุ่นนี้นะคะเราว่าแอบอึดกว่าพวกนั้นอยู่เล็กน้อยนะคะแอบอึดกว่าเล็กน้อย อาจจะเพราะจำนวนของแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยเพราะให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รุ่นอื่นๆจะสัก สี่พัน สี่พัน กลางๆอะไรเงี้ยอันนี้ให้มา ห้าพัน เวลาเราใช้งานปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันใช้ได้นานกว่าพวก เจ็ดเจ็ดแปด จี ที่เราเคยใช้มา แต่ว่าเรื่องความร้อนอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ แต่มันไม่ได้ร้อนตลอดเวลาไม่ใช่แบบถืออยู่เฉยๆร้อน อันนี้ก็ไม่ใช่ ไปถ่ายกล้องถ่ายรูปอะไรแบบนี้เนี่ยก็ไม่ถึงขนาดว่าโอ้ร้อนจังร้อนแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะนั้นภาพรวมๆเนี่ย เจ็ดเจ็ดแปด จี ยังคงเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มากที่สุดจริงอยากได้ตั้งแต่ซีรีส์ เอ ห้า กว่าๆเลยใช่ไหมฉันรู้นะ แต่ตัวนี้มาเป็น เอ เจ็ดสาม ปุ๊บเนี่ยนะคะก็จัดมาให้เราเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดูดีแล้วก็เหมาะสมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบในเรื่องของราคาเนี่ยเราว่ามันก็ไปเติมเรื่องอื่นมาที่คนอื่นไม่มีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทนน้ำทนฝุ่นหรือว่ากล้องคุณภาพสูงกว่ามี โอ ไอ เอส กันสั่นจริงๆนะคะวิดีโอที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่แบรนด์อื่นอาจจะไม่ได้มีตรงนี้นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาใส่มาให้ให้มันครบเครื่องที่สุดนั่นเองค่ะแน่นอนค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการตัดสินใจซื้อเลยเรื่องจอภาพค่ะสำหรับเรื่องของจอภาพเนี่ยในปัจจุบันนะคะหลายๆคนเนี่ยพยายามถามหามือถือจอใหญ่ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงไปเลือก เอ เจ็ด Series ต่างๆเนี่ยให้กับคุณแม่ในวันนั้นแล้วก็หมดทั้งห้างจริงๆค่ะหมดทั้งห้างจริงๆไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเราไปซื้อช้านิดนึงนะคือเรารู้สึกว่าเออมันก็ขายดีกันจริงๆอ่ะจนรอบนี้เราต้องมาย้ำเลยว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนที่แบบอยากได้อ่ะรีบซื้อตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายากขึ้นนิดนึงอันนี้เราไม่ได้โม้นะเราอยากให้ทุกคนไปคุยกับพนักงานในห้างนั้นมากเราเดินทั้งห้างเลยทั้งโซนมือถือเลยไม่มีสักที่เลยนะคะอะไรมันจะขายดีขนาดนั้นคราวนี้พอรุ่นนี้เนี่ยมันมีจอใหญ่ใช่ไหมคะเป็นตัวเลือกที่ตอนนี้เราคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากได้จอใหญ่เล่นเกมเล่นอะไรไปมือถือจอเล็กเดี๋ยวนี้คือมันก็คล่องตัวแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือจอมันใหญ่ หกจุดเจ็ด ใช่ไหมเท่าเดิมนี่แหละแต่ว่าตัว น้ำหนักเบา น้ำหนักของตัวนี้เนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม ซึ่งเบามากนะคะ ปกติมือถือหน้าจอ หกจุดเจ็ด และมีแบตเตอรี่ ห้าพัน หนักกันประมาณ สองร้อย กรัมบางคนบอกโหพี่ สามสิบ กรัม นิดเดียว พี่อะไรนักหนา คุณลองถือมือถือ สองร้อย กรัมพร้อมเคส กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมพร้อมเคสดูแล้วกันว่ามันรู้สึกต่างกันขนาดไหนนะคะ ก่อนหน้านี้นี่ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นี่คือหนักอึ้งเลยนะคะ สองร้อย ขึ้นไปเนี่ยหล่นใส่หน้าทีนี่คือแบบว่าเจ็บปวดได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยจอใหญ่ บางแล้วก็เบาด้วยนะคะเบากว่าตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเบาขึ้นเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่าเวลาจับถือเนี่ยรู้สึกว่าคล่องตัวมากๆ แล้วว่ารอบนี้ Samsung ทำการบ้านเรื่องของการออกแบบและน้ำหนักมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ รวมถึงการออกแบบหน้าจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ของรอบๆเนี่ยเราอาจจะเห็นตัวขอบเนี่ยนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้บางมาก แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามันมีความสมมาตรอยู่นะ ในข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย การดูวิดีโอนี่คือแบบสีสันนี่ต้องบอกว่าจี๊ดๆเลย จัดกันแบบเต็มที่มากๆ ในเรื่องของสีสันที่ดีอยู่แล้วในตามรูปแบบนะคะของ Samsung นอกจากนั้นเนี่ยตัวจอภาพนะคะยังมีค่า refresh rate อยู่ที่ สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะปรับเองอัตโนมัตินะคะ ให้มีความลื่นไหลตามสิ่งที่เราเนี่ยกำลังใช้งานอยู่ อันนี้คือดีมากจริงๆนะคะ เรื่องของจอภาพของ Samsung เนี่ยเราแทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่น หลักๆเลยก็ว่าได้ที่ทำให้คนเนี่ยซื้อมือถือ Samsung เพราะว่าจอเนี่ยสวยมากๆ สมัยก่อนเราเคยพูดไปนะสมัย S Series ของมันใหม่ว่าเฮ้ยคนซื้อ S Series เนี่ยเขาซื้อเพราะจอจริงๆ คือถ้าเกิดคุณดูจอ โอ แอล อี ดี หรือ AMOLED มาแล้ว Super AMOLED ต่างๆเนี่ยคุณกลับไปดูจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เนี่ยมองยังไงมันก็สีไม่สวยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครจะบอกว่าเอ้ยจอมันแบบสีเข้มว่ะพี่แบบสีไม่ตรงว่ะอันนี้เราบอกเลยว่ามันโลกมันไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ค่าสีของพวก โอ แอล อี ดี เนี่ยมีความตรงเที่ยงตรงมากๆ แสดงสีผล Shadow ก็ได้ดีนะคะ Contrast ก็ทำได้ดีเช่นกัน เวลาแต่งภาพเนี่ยแต่งบน Samsung เนี่ยน่าดุดนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพี้ยน คือถ้าเกิดว่าไปดูแบรนด์อื่นที่เป็น AMOLED เหมือนกัน AMOLED เหมือนกันเลยนะ จอ โอ แอล อี ดี เหมือนกันเลยประเภทเดียวกันเนี่ยแต่ว่าสีเข้มๆเหมือนกันเลยอะแต่พอแต่งออกมาปุ๊บเนี่ยเออสีมันเพี้ยนว่ะคือเราเราเปรียบเทียบจากการลงรูปไปหนึ่งอันแล้วดูจากมือหลายๆเครื่องที่เป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยเราดูว่าอันไหนที่มันประหลาดที่สุดอันนั้นสีเพี้ยนนะคะโดยภาพรวมๆเราว่าจอภาพของ Samsung รอบนี้ทำมาได้ดีค่ะ จอใหญ่สีตรงทัชสกรีนดีมากๆ เล่นเกมสนุกมากค่ะ ใครอยากได้จอแบบแนวนี้ลองดูค่ะ ชอบแน่นอนผ่านมาจนถึงเรื่องที่สามแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็พูดจุดพิจารณาไปบ้างแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณนั้นฟังแบบไม่ได้ข้าม มาดูกล้องถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะคะกล้องถ่ายภาพของรุ่นนี้นะคะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักเนี่ยที่มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะคะอลังการงานสร้างกว่าเดิมนะคะถึงสองเท่าเรียกว่าเก่งไม่มีกั๊กอะว่าใช้คำนี้ดีกว่านะคะการถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหนี่เราให้ดูภาพ portrait เป็นหลักก่อนเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้เรามีนางแบบสุดสวยมาให้กับทุกคนนั้นได้ดูกันนะคะซึ่งเราจะบอกได้เลยว่าการถ่ายรูปนี้ คือสีสัน skin tone นี่ออกมาแบบดีมากนะคะอาจจะติดแดงหน่อยๆนะคะแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยปรับ tint ปรับ white balance เอาเล็กน้อยก็ทำได้แล้วเราคิดว่าการถ่ายรูปนิ่งของรอบนี้นะคะในโหมด Portrait เนี่ยน่าสนใจมากๆซึ่งจะเป็นโหมดในการถ่ายรูปที่เราคิดว่าคนอาจจะชอบมากที่สุดเพราะว่าเวลาคนถือมือถือไปถ่ายอะไรมากที่สุดมีอยู่สองอย่างค่ะหนึ่งอาหารสองคนเราคิดว่ารอบนี้ถ่ายคนออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะคะแล้วเราแถมให้รูป figure นิดนึงกันแล้วกันนะคะเรามีรูป figure ของน้องแคลจังนะคะที่ดูรักมากๆนะคะรัก figure นะคือคมขนาดนี้คุณผู้ชมลองดูเองแล้วกันว่าคมขนาดไหนคือสีสันออกมาแบบดีมากๆนะคะให้ความรู้สึกในการถ่ายรูปที่ที่ดีมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องซูมสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเลนส์ telephoto นะคะไม่มี ดังนั้นการซูมเนี่ยจะเป็นการซูมแบบกึ่งกึ่ง digital zoom ดังนั้นเราบอกได้เลยว่าการซูมเนี่ยจะสูญเสียรายละเอียดเวลาซูมเข้าไปอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องซูมในระยะที่สักไม่เกิน สามเอ็กซ์ เนี่ยกำลังได้นะ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ กำลังดี เวลาถ่ายอาหารคุณลองขยับนิดหนึ่งนะคะ ลองขยับถ่ายแบบพวกตัว สองเอ็กซ์ ดูนะคะแล้วคุณจะเห็นว่าคุณจะได้มุมที่ดูสวยขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในขณะที่โหมด Ultra Wide นะคะหรือกล้อง Ultra Wide ตัวนี้ สิบสอง ล้านพิกเซลเท่าเดิมนะคะ คุณภาพของ Samsung เนี่ยในเรื่องของกล้อง Ultra Wide เนี่ยเราค่อนข้างชอบนะ เรารู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับตัวของเซ็นเซอร์หลักอยู่เหมือนกันนะคะ ให้ภาพที่ดูดีมากๆเลย ให้ภาพที่ดูดีมากจริงๆ ก็สมเป็น Samsung นะคะแล้วปีนี้นะ Samsung ออกมากี่รุ่นนะ คนแห่บูชาเรื่องกล้องหมด ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าเออกล้องมันสวยจริงๆ คราวนี้มาถึง Night Mode บ้างนะคะ จากเซ็นเซอร์หลักนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาเก็บ noise ได้เรียบเนียนมากๆนะคะ สีสวยเลยทีเดียวสำหรับตัวของ Night Mode ทำออกมาได้ดูน่าสนใจ ไม่แพ้เซ็นเซอร์หลักเหมือนกันนะคะในส่วนของงานวิดีโอเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดหลักของ Samsung เช่นกัน การที่มี โอ ไอ เอส การสั่นเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ดูสวยงามนะคะแล้วก็การสั่นได้เป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้ Super Steady นั่นเองนะภาพรวมของการใช้กล้องของวิดีโอเนี่ยเราว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราชอบ skin tone ของ Samsung จริงๆเลยอะปีนี้เนี่ยไอ้เจ้า One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง เนี่ยตั้งแต่ สี่ สี่จุดหนึ่ง มาต้นมาเนี่ยเราว่าทำ skin tone ของภาพถ่ายออกมา แล้วก็งานวิดีโอมาได้แบบดูดีมากๆ ซึ่งเราเชื่อเลยว่าหลายๆ คนที่ได้ใช้ Samsung ในรุ่นของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะชอบนะแล้วก็รักในการถ่ายรูปคนมากมากเลยนะคะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังคราวนี้มาถึงจุดพิจารณาบ้างนะคะก็อย่างเช่นตัวของ Super Steady เนี่ยที่สามารถการสั่นได้ดี แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าการใช้ อี ไอ เอส เข้ามาช่วยนั้นเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยเกิดความเป็นวุ้นเวลาที่มันเดินไปเพื่อที่จะการสั่นให้มากขึ้น แต่รุ่นนี้ก็ยังถือว่ามีเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ดังนั้นเวลาที่เราถ่ายไปเนี่ยก็ไม่ได้ดูมี noise เยอะเท่ากับรุ่นก่อนหน้าที่ออกมาในซีรีส์ A ต่างๆนะคะรวมถึงในตัวของกล้องหน้านะคะก็สามารถอัดได้ในระดับ โฟร์ เค เลย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่สามารถอัดกล้อง โฟร์ เค ได้ในขณะที่หลายๆเจ้าในตลาดเนี่ยยังคงกักในตัวกล้องหน้าไม่ให้อัด โฟร์ เค ได้อยู่นะคะ โฟร์ เค มีประโยชน์อย่างไรบ้างสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่างานวิดีโอต่างๆที่ถ่าย โฟร์ เค เนี่ยจะทำให้เรานะคะสามารถ crop ภาพเข้าไปได้อีกระดับหนึ่งนะคะให้มีความคมชัดมากขึ้นกว่าเดิมและความซัมซุงเนี่ยก็มีการสั่นให้กับเราด้วยนะคะเวลาที่เราเนี่ยถ่ายวิดีโอกล้องหน้า แต่ว่าเราก็สามารถปิดในตัวการสั่นได้เช่นกันนะคะซึ่งก็จะเหมือนกับ เอส ยี่สิบสอง Series นั่นแหละว่าถ้าเราเปิดในตัวของที่มันเขียนว่าความเสถียรวิดีโอก็คือตัวการสั่นเนี่ยนะ Video Stabilization เนี่ยเปิดปุ๊บภาพมันจะเข้ามาหน้าเราใกล้ขึ้นบางคนบอกเปิดมาอุ้ยมันกล้องหน้าวิดีโอแคบจังเลยพี่ อันเนี้ยถ้าเราปิดมันก็จะกว้างขึ้นดังนั้นก็แต่มันก็จะสั่นนะอันนี้ก็ต้องแลกกันไปแล้วว่าเราอยากให้เลยไหมเราอยากให้มันเหมือนกับหลายๆรุ่นนะคะที่ขายกันในตอนนี้ก็คือภาพเนี่ยเวลาการสั่นก็การสั่นได้ด้วย แล้วก็ไม่ต้อง crop เข้ามาเพราะว่าการ crop เข้ามามันทำให้คนหน้าบานนะแล้วคนเราก็ไม่ได้สวยทุกคนไงเข้าใจไหม เออ อันนี้เราก็ไม่ชอบเท่าไหร่ เราอยากให้ไอ้ตัวเนี้ยดีมากๆเลย ก็คืออยากให้มันแบบไม่มีการใช้กันสั่นที่ต้อง crop เข้ามา อันนี้เราไม่ชอบอ่ะ เออ แต่เราอยากให้เขาทำได้จริงๆนะ อืม อันเนี้ยเราแบบภาวนาเลยว่าอนาคตอยากให้กันสั่นได้ด้วยและความกว้างยังเท่าเดิมอยู่ อันนี้จะดีมากๆค่ะ อืมพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องชมเนี่ยก็มีเยอะจุดพิจารณานั้นก็ได้บอกไป จริงๆแล้วมันเป็นมือถือที่ค่อนข้างจะลงตัวตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าจอใหญ่เครื่องแรงกล้องค่อนข้างดีมากนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ดีมากๆ จุดพิจารณาที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องแบตเตอรี่นะคะที่อาจจะไม่ได้แบบทนเวอร์วังขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ลดเร็วเกินไปนะคะรวมถึงการถ่ายวิดีโอกันสั่นที่มีการ crop เข้ามา ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากให้ Samsung แบบลองพัฒนาในรุ่นต่อๆไปดูกันแล้วกันนะคะ คราวนี้มาต่อกันที่ชาร์จเร็วบ้างนะคะ จนแล้วจนรอดนะคะ Samsung ก็ยังมาที่ ยี่สิบห้า วัตต์อยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช้ามากมายนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้ Samsung พัฒนาชาร์จเร็วที่เร็วจริงๆแล้ว เพราะ สี่สิบห้า วัตต์ของพี่เขาเนี่ยก็ไม่ได้เร็วไปกว่า ยี่สิบห้า สักเท่าไหร่เหมือนกัน เราก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ เจ็บปวดเหลือเกิน เราอยากให้ Samsung มีชาร์จเร็วที่มันมันเร็วเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันนะ อันนี้เราก็ว่ามันก็เป็นจุดพิจารณาที่ Samsung น่าจะต้องเริ่มขยับตัวได้บ้างแล้วนะคะ จริงๆทำมาดีนะ กันนงกันน้ำเนี่ยไม่มีใครทำจริง แต่ชาร์จเร็วเนี่ยถ้ามันเติมสักนิดนึงนะมันจะ รับรองนะวันไหนมา หกสิบห้า วัตต์นะ โอ้โห รับรองเลยว่าตลาดนี้มีแบบ ขนลุกซู่นะ เอาจริงถ้าเกิดไม่นับเรื่องชาร์จเร็วเนี่ย ทุกวันนี้เอาวางซัมซุงเทียบเทียบกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกต้นๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าหนึ่งใส่ชาร์จเร็วที่มันเร็วระดับ หกสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ขึ้นมาได้เนี่ย โอ้มันจะสะเดวมากนะคะ คราวนี้ต่อมาก็คือตัวนี้ไม่มีชาร์จไร้สายด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราอยากให้รุ่นใหม่ๆที่ราคาเนี่ย up ขึ้นมาก็จริง แต่ว่าอยากให้มีตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อย มันจะได้ดูคุ้มค่ามากขึ้นอีกเนาะ เห็นไหมเราไม่ได้ชมอย่างเดียวนะ บอกเลยต่อมาเป็นเรื่องของลำโพงนะคะ ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยเสียงเคลียร์มาก โปร่งดีจังเลยนะคะ เรียกว่าลูกเบสที่คุณอยากทวินหาในในมือถือไม่มีแน่นอนนะคะ แต่มันไม่ได้แห้งจนแบบว่าโอ้ยแห้งแบบแห้งไม่ชัดขนาดนั้น เคลียร์เลยค่ะ เสียงนี่มาเคลียร์โปร่งโปร่งเลย โปร่งโปร่งแบบโปร่งโปร่งเลยอ่ะ ซึ่งเราคิดว่าเวลาฟังพวกสัมภาษณ์ หรือว่าเวลาฟังข่าว ฟัง YouTube หรืออะไรแบบนี้เนี่ย มันมันเคลียร์มากจริงๆ ส่วนตัวเราชอบนะเราว่าลำโพงที่มันอื้ออึงไปหน่อยมันก็จะได้น้ำหนักแหละ แต่ว่าเราว่าความเคลียร์มันก็จะไม่เท่านี้ เราว่าตัวเนี้ยมีความเคลียร์ในตัวของเสียงที่แบบเออเคลียร์แล้วก็ดังในระดับระดับหนึ่งเลยแหละ ดังเลยแหละนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยโอเคมากๆ ส่วนเรื่องไมโครโฟนแล้วก็ earpiece เนี่ยรอบนี้นะคะ ตัว earpiece ด้านบนเนี่ยทำมาก็คือเหมือนเดิมนะคะก็คือแนบไปกับตัวข้างบนจนแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว เนียนมากกริบเลย แล้วก็เสียงลำโพงเสียงไมโครโฟนในการคุยโทรศัพท์เนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเช่นกันค่ะเป็นจุดเด่นของ Samsung เลยนะในการคุยโทรศัพท์นะคะ คราวนี้มาต่อกันเรื่องของสัญญาณ network กันบ้าง network เนี่ยรอบนี้นะคะรุ่นนี้รองรับ Wi-Fi หก หรือว่า Wi-Fi หก ด้วย แล้วก็ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลายๆคนชอบบอกว่า Samsung เนี่ยรับอินเทอร์เน็ตไม่ได้เท่าคนอื่น อันนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยณจุดจุดนี้เลยนะคะ ก็สัญญาณเต็มนะคะเต็ม max ปกติเลย เราขออนุญาตแอบดูอันอื่น อันอื่นเนี่ยหายไปขีดนึงก็มี บางอันก็เต็ม อ่ะเราหยิบ Samsung ได้ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะคะ ก็เต็มนะคะ <laughs> เต็ม คืออย่างนี้ดีกว่าเรื่องสัญญาณเนี่ยมันมันพูดกันยาก แล้วก็แต่ละเครือข่ายในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็พูดกันยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่าในตัวของเราที่ใช้เองไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่าสัญญาณมันจะหายไปบ้างขีดสองขีดสมมตินะในที่ต่างๆที่เวลาเราออกไปเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าลง หรือว่าคุยไม่รู้เรื่อง หรือว่าเกิดปัญหาอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าใช้งานนอกบ้านมันดูติดขัดละกัน เราไม่รู้สึกอย่างนั้นนะอืมแล้วมันโอเค ปกติแล้วกันใช้คำนี้แล้วว่ามันปกติ แล้วก็ Wi-Fi หก ก็รองรับด้วยในขณะที่มือถือแบรนด์อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น Wi-Fi ห้า กันเนาะในราคานี้ แต่วันนี้ก็ได้ Wi-Fi หก มาใช้งานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ส่งของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นั่นแหละอืมมี ห้าจี ด้วยแหละนะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆก็คงเป็นเรื่องของจอใหญ่นะคะ จอดีไซน์สวยมากๆ แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยก็ดีมากๆเช่นกัน เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบมันมากๆค่ะ ความแรงของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาด gaming phone ที่ลงมาขายกันในตลาดในราคานี้ เพราะหลายๆเจ้าก็อาจจะมี Snap เลข แปด ขึ้นมาบ้างนะคะ แปด หก ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด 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 อะไรก็ว่ากันไป โอเคถ้าวัดกันเรื่องของความแรง Samsung อาจจะไม่ได้แข่งตัวนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ เจ็ดเจ็ดแปด จี เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ลงตัวมากๆ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไม่ได้แย่เลย คราวนี้มาถึงในตัวของอื่นๆ ที่คนอื่นชาวบ้านเขาไม่มีกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ พี rating นะคะ ที่สามารถทนน้ำทนฝุ่นได้ ซึ่งมือถือหลายๆเจ้าเนี่ยไม่มีนะคะ ตรงนี้เนี่ยสร้างไลฟ์สไตล์ที่สมบูรณ์แบบให้กับคนได้จำนวนมากจริงๆ และน่าทำให้มันขายดีไง นี่แหละเรื่องนี้สำคัญเชื่อนะดูดิไอ้ ไอ้เจ้า ไอ พี rating นี่แหละนะคะทำให้มือถือ Samsung เนี่ยฉีกตัวเองออกจากกลุ่มคนอื่นในตลาดได้ ชัดเจน ก็ถามว่ามือถือไหนที่แบบทนทนหน่อยพี่เอาคำว่าทนทนปุ๊บทนอะไรบ้าง ก็ถ้าใช้งานแล้วว่ามันก็ทนดี ถ้าจะบอกว่าทนน้ำด้วยอ่ะก็เหลือ Android อยู่เจ้าเดียวที่ใส่ ไอ พี rating มานะคะในราคานี้เจ้าอื่นไม่ได้ซีเรียสมากก็จะเอางบไปลงกับส่วนอื่นแทน แต่ Samsung จะมีความกลมกล่อมในเรื่องนี้มากกว่า ก็คือใช้งานในตรงนี้ได้ค่อนข้างโอเคค่ะ ก็คือมีการกันน้ำทนน้ำทนฝุ่นจอสวยจอใหญ่ถือจับต้องง่ายน้ำหนักเบาขึ้นนี่คือจุดเด่นมากๆค่ะต่อมานะคะที่เราชอบหน่อยก็เป็นตัวกล้องถ่ายภาพแหละที่เราได้เห็นเลยว่า One ยู ไอ เวอร์ชันสี่เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้าง skin tone นะคะหรือว่าสีผิวของมนุษย์เราเนี่ยให้ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด การเก็บรายละเอียดของพวก เอช ดี อาร์ ก็ดูฉลาดขึ้นกว่าตอนใช้ One ยู ไอ สาม แล้วก็รุ่นก่อนๆหน้านี้ค่อนข้างมากเช่นกันค่ะ เราคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญนะคะรวมถึงงานวิดีโอของ Samsung เนี่ยยังไงก็ยังคงยืนหนึ่งของทางฝั่ง Android อยู่เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้มาถึงจุดพิจารณาหนึ่งตัวนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าใครจะซีเรียสในเรื่องนี้เนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ให้เป็นจุดพิจารณาได้เช่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชมความพิเศษเลยก็คือในเรื่องของการอัปเดตนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการันตีนะคะในการอัปเดตซอฟต์แวร์นาน ห้า ปี บ้าไปแล้ว เป็นส่วนของระบบปฏิบัติการนะคะ หรือว่า Android version เนี่ย สี่ ปี แล้วก็ patch นะคะ security patch หรือว่า patch รักษาความปลอดภัย ห้า ปี เอาแล้วนะ มาแล้วคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่ตอนนี้ฝั่ง Android เองเนี่ย ก็เริ่มทำให้เห็นแล้วว่าการอัปเดตนานๆเนี่ย ฉันก็ทำได้เหมือนกันนะคะ รอบนี้ดูน่าสนใจมากๆค่ะ และนี่คือ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้าจี นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ จ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แนะนำว่าใครที่อยากได้รีบซื้อกันนิดนึง แล้วก็ใครมีเทรดองเทรดอินอะไรเนี่ยเชื่อนะดุดคุ้มนะคะ คุ้มแน่นอนเพราะว่าราคาที่เขารับ trade in เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เราไปขายเองเลยนะเราแอบบอกนะว่าดีมาก และ Promotion นี้ในการแลกเครื่องเก่าขายเครื่องใหม่เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอนนี้เนี่ยกำลังแบบมาแรงมากๆนะครับเพราะทำให้ เอส ยี่สิบสอง Series เนี่ยแทบจะขาดตลาดไปเลยทีเดียว วันนี้ใครอยากได้ เอ เจ็ดสาม ห้าจี แล้วก็ก็ลองดู Promotion ต่างๆจากที่ต่างๆด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินะคะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย